สวัสดีจ้า สั่งของมาเบิ่งกล่องก่อนเด้อจะแกะ รอบกล่องก่อน อ่ะ จะเริ่มแกะแล้วนะจ๊ะ แกะตรงไหนก่อนดี เขาบอกว่าให้แกะเบาๆ โอ้ยหนีบแต่จะเป็นไง
อาเซกุระมาชิดาอาเซกุระมา
ดึงออก
อาเซกุระมาชิดาน
เป็นอะไรอ่ะ
อาเซกุระมาดูว่า
นี่ก็จะเป็นอะไร ก็จะดีใจหรือเสียใจกันแน่
ดีใจถ้าเป็นอมองอาร์ต
เฮ้ย
แทงอยู่
นี่นะ เดี๋ยวแกะดูก่อนนะว่ามีก้อนหินในนี้หรือเปล่า หรือเป็นโทรศัพท์
ว่าจะโทรศัพท์
แกะตรงไหนอ่ะ
แม่เขาจะจะให้แม่ดูที่จริงมาเตอร์ให้มาเตอร์ดูโทรศัพท์มาเตอร์ที่จริงมาเตอร์ให้แม่ดูโทรศัพท์มาเตอร์แม่ก็ให้มาเตอร์ดูโทรศัพท์แม่ด้วยนะ
เพื่อจ่ายแบงค์พันไปกี่ใบนะเมื่อกี้
หนึ่งใบ
กี่ใบนะที่แม่นับให้ดูน่ะ
หนึ่งใบ
โอ้ยไม่มีหรอกหนึ่งใบ
ไม่รู้เลย
หลายใบ
มาเตอร์ไม่รู้ น่าจะเป็นโทรศัพท์หลายใบอย่างนี้เนี่ยแม่คะถ้าหลายใบอย่างนี้น่าจะเป็นโทรศัพท์ทำไมเฮ้ยโทรศัพท์
รุ่นไหนนะ ดูนะ รุ่นไหนนะ
เป็นอะไรอ่ะ
ค่อยๆนะ ไม่ออกอ่ะ
มันอะไร
เดี๋ยวกันไกลมาให้หน่อยครับในครัวเร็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 วไม่ออก
แม่คะเธอเลือกตัดเองนะ
มามามาก่อน
มันจะเริ่มมาที่ด้านนี้
หึ
โทรศัพท์จริงๆด้วย
อันนี้เขาแกะแล้วนะ น่าจะแบบประกันนะเขาแกะ
vivo
ดูข้างในนะ จะเป็นก้อนหินหรือเปล่า
เฮ้ยโทรศัพท์แน่ๆเลยดูรูปจากตรงนี้
มีแต่ที่ชาร์จ
ให้กำลังใจข่อยแน่เต้
ดึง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 
ดึงดึงดึง
วัน
ดึงดึงดึง
งานต้อง
ดึงโอ้ย
อืม
อีกกล่องหนึ่ง
อ่า นะดึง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 เอ้ยเฮ้ย มีไหมอะ
นี่
อ้าว อะไรนะ
ของป๊าป๊านี่หว่า
จับเบาๆจับเบาๆเฮ้ยเปิดยังไงวะเขาเปิดยังไงป๊าป๊า
นะคะ นันลง
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเปิดบ่เป็นมันสีได้ใส่ปะเนี่ย
โอ้ย
แกะ ตัดเลย
ไม่ได้ตัด มันต้องดึงออกรูดออกมาถูกแล้ว
ลูดไปทางไหนทางนี้ก็ติดทางนี้ก็ติด
ก็รูดลงสิ
เนี่ยมันติดตรงนี้
นี่ได้แล้ว
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยตรงนี้ดึงออกมา
เดี๋ยวหนึ่งสองอย่างเนี่ยนี่บอก
โทรศัพท์
เทเดน
โทรศัพท์ไหนไหนคะ
เดี๋ยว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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวแล้ว
เปิดดูก่อนนะมันเปิดติดหรือเปล่า เปิดตรงไหนอะนี้ใช่ไหม
ติด
นี่
เออ
กดเลย แบตหมด
เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวมันโอ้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 
จะเป็นยังไง
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นโอ้ยมือสั่นมือสั่น
ที่จริงเราถ่ายกับหัวเนี่ย
อุ้ย หูฟังเอาออกมา
มีอะไรบ้างอ้าวเขาไม่แถมเอ้ยนี่ไงเคส
ใส่
มีหูฟังเฮ้ยหูฟังแบบนี้เสียบตรงไหนอะไหนว่ามันไม่มีรู
ก็ไม่มีก็มันมีเสียบที่สายเสียบอยู่
ตั้งรหัส
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ที่ตัวแปลง ตัวแปลงหูฟัง
นะคะตั้งรหัสจะเอารหัสไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเคสมาให้ ใส่เคสก่อน เดี๋ยวนี้ลายเฮ็ดจังไงนะคือบอลง
แม่คะเอารหัสที่พัตเตอร์รู้นะ
นี่มีสายให้ด้วยนะ
ว้าว
สาย
ชาร์จ
USB Type C อ่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็ อันนี้เหรอป๊าป๊าเริ่มเหรอ
อืมใช่
กดเลย
อะ กดเริ่ม อะไรเนี่ย ไทย
ไทย
ถัดไป ยอมรับเหรอ
อืม
เขาถามว่าอะไร
อะไรวะ เชื่อมต่อ เฮ้ยจำรหัสได้ไหมอะ
อืม เสร็จแล้วใช่ไหมพอก่อนก็ได้
เออเออ
หกห้าสองแปดสี่แปด
ถือได้ของเรียบร้อย